สวัสดีค่ะนักเรียนปลายทางทุกคนคะสำหรับวันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูศิริรัตน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปลุยกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องระดับภาษานะคะระดับภาษานักเรียนบางคนอาจจะคุ้นเคยมาแล้วนะคะแต่ทีนี้คุณครูจะมาเจาะลึกกันในชั่วโมงนี้นะคะอ่าไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับความหมายก่อนนะคะระดับภาษาหมายถึงอะไร ก็หมายถึง ความลดหลั่นของถ้อยคำที่มีการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้โดยพิจารณาตามโอกาสหรือกาลเทศะเช่น ภาษาระดับพิธีการภาษาระดับทางการหรือภาษาราชการและภาษาระดับกันเองเป็นต้นนะคะทีนี้ในการที่เราจะมาเรียนในชั่วโมงนี้ จะมีอะไรบ้างมีหัวข้อไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ระดับที่หนึ่งระดับแรกเลยเรามาดูกันอ่านักเรียนดูภาพก่อนครูซูมภาพก่อน เห็นภาพรูปปั๊บเลยนะคะเป็นระดับ พิธีการเนาะดูจากเครื่องแบบที่เขาใส่กันอ่ามาดูความหมายภาษาระดับพิธีการคืออะไรก็เป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบ นะคะ มีรูปประโยค ที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ตรงนี้วงไว้เลยมีความปราณีตงดงามอาจใช้ประโยคที่ซับซ้อนและใช้คำระดับสูงภาษาระดับนี้จะใช้ในโอกาสสำคัญเช่นงานงานพระราชพิธีต่างๆนะคะแล้วหรือใช้ในกรณีงานเขียนก็คือวรรณกรรมพวกวรรณกรรมชั้นสูงนั่นเองนะคะเป็นต้น นักเรียนพอเข้าใจเนาะต่อไประดับที่สองคืออะไร อ่าดูซิดูภาพซิ ลองทายซิ มีพิธีกรมีผู้ฟังนะคะก็คือภาษาระดับทางการ หรือภาษาทางการหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาราชการบางคนบอกคุณครูคะจะเรียกอะไรกันแน่ นะคะ อ่าเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะภาษาระดับทางการก็ได้หรือภาษาราชการก็ได้นะคะ คืออะไรก็คือภาษาที่สมบูรณ์แบบรูปประโยคที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เน้นความชัดเจน ตรงประเด็นใช้ในโอกาสสำคัญที่เป็นทางการเช่น การเขียนหนังสือราชการเวลาที่ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยเวลาที่คุณครู ทำหนังสือราชการสื่อสารกับสำนักงานเขตนะคะ แต่ละอย่างแต่ละเรื่องก็มีการพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษร มีตราครุฑ มีสัญลักษณ์ตราครุฑอยู่ตรงกลางอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือประเภทวิทยานิพนธ์ต่างๆเนาะ รายงานทางวิชาการ อันนี้ก็ใช่นะคะ การกล่าวปราศัย การกล่าวเปิดงานสำคัญต่างๆเป็นต้น เช่น ในโรงเรียนเรานะคะ ในโรงเรียนเราจะเห็นได้ในช่วงเดือนเมษ เดือน กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีการจัดกิจกรรม วันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ และเดือนสิงหาคมก็มีวัน วันแม่แห่งชาตินั่นเอง นะคะ ต่อไปบางคนน่ะแอบถามคุณครูคะแล้วถ้าไม่ใช่กิจกรรมภายในโรงเรียนล่ะคะ อ่า ก็จะเป็นพี่อ่าระดับทางการหน่อยก็คือ งานมงคลสมรสอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นต้นเนาะผ่านเนาะ ต่อไประดับที่สาม ภาษาระดับกึ่งทางการ ดูภาพก็รู้เลย เราใช้ในกรณีสถานการณ์ไหนคะ สถานการณ์ในห้องเรียนระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนนะคะ ความหมายคืออะไร ภาษาระดับนี้คล้ายกับภาษาระดับทางการคือ แต่ลดความเป็นงานเป็นการลง มักใช้ในการประชุม เป็นกลุ่มนะคะ ที่เล็กกว่าการประชุมที่ต้องใช้ภาษาระดับทางการนั่นเอง เช่น ง่ายๆเลยในระดับมัธยมของเรา มีการประชุมคณะกรรมการ นักเรียนนะคะ คณะกรรมการสภานักเรียนนั่นเองเนาะ ที่เราประชุมกันเป็นประจำเดือนทุกอย่างทุกเดือนมาตลอดนะคะ ทีนี้ก็เนื่องด้วยเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมการเรียนการสอนที่ ได้เจอกันจริงๆ หรือใช้กิจกรรมในห้องเรียนจริงๆ แล้วก็ใช้ กิจกรรมการเรียนออนไลน์แทนเนาะ อ่า ทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหา เนื้อหาข่าวจะพบได้ในเนื้อหาเนื้อหาของข่าวเช่นกัน หรือบทหรือบทความในหนังสือพิมพ์ มักใช้ภาษาที่ทำให้รู้สึกคุ้นคุ้นเคย นะคะ คุ้นเคยกว่าภาษาในระดับทางการ หรือใช้ศัพท์เฉพาะเท่าที่จำเป็นนั่นเอง เป็นภาษาที่ไม่เคร่งครัดตามแบบแผน เพื่อใช้ในการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวันหรือโอกาสทั่วไป ที่อ่าตรงนี้ของวงที่ไม่เป็นทางการนะคะ เช่น ในการเขียนจดหมายระหว่างเพื่อนเนาะที่คุณครูเคยให้เขียน ภาษาที่ใช้อาจจะมีถ้อยคำที่เคยใช้เฉพาะกลุ่ม มีอักษรย่อที่ใช้เฉพาะกลุ่มนะคะ ต่อไประดับสุดท้ายเลยระดับกันเองอ่ะดูภาพซูมภาพนิดนึง ระดับกันเองเฮฮาปาร์ตี้เฮ้ว่าไงเธอไอ้ว่าไงแกวันแกไปไหนมา วันนี้แกไม่ใส่หน้ากากนะดูสิแกคุยกับฉันได้ไงเนี่ยอ่าเป็นภาษาที่คุยกันเนาะ คืออะไรบางคนถามความหมายคืออะไร ก็เรียกง่ายๆสั้นๆก็คือภาษาปากนั่นเองนะคะเป็นภาษาพูดที่ใช้สนทนากับบุคคลที่สนิทคุ้นเคยที่สถานที่ส่วนตัวภาษาที่ใช้เป็นภาษาพูดที่ไม่เคร่งครัดมากนะคะ ไม่เคร่งครัดอาจจะมีคำตัดคำแสลงคำด่าคำหยาบปะปนมาบ้างเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ใช้กับคนที่สนิทคุ้นเคยนั่นเองนะคะโดยทั่วไปไม่นิยมใช้ในภาษาเขียนนะคะลูกจำไว้เลยจะนำภาษาที่สนิทคุ้นเคยหยาบคายไปใช้ในภาษาเขียนได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะคะยกเว้นงานเขียนบางประเภทอ่านนี่เขาระบุไว้เรื่องสั้นนวนิยายบางทีมีบทสนทนากันอันนี้ให้อภัยนำไปเขียนลงไว้ได้ภาษาข่าวหนังสือพิมพ์อาจจะใช้ภาษาถิ่นเนาะ อ่ะมื้อนี้มื้อนี้เฮาสิมา ชุมนุมกันนะคะมื้อนี้เฮาสิมาชุมนุมกัน ซุมหมู่เจ้าอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะทั้งหมด ห้าระดับอ่ามาดูตารางสรุประดับภาษากัน อันนี้สรุปง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆชัดเจนแจ่มแจ้งเลย ระดับภาษามีทั้งหมด ห้าระดับหนึ่งพิธีการ พิธีการนะคะสอง พิธีการนะคะสองทางการสามกึ่งทางการและสี่ไม่เป็นทางการและสุดท้ายเลยก็คือ ระดับกันเองหรือภาษา อ่าภาษาปาก ภาษาปากนะคะ โอกาสและสถานที่อันนี้ในช่องตารางมีเปรียบเทียบโอกาสและสถานที่ที่ใช้แล้วก็ลักษณะภาษาที่ใช้อ่ะเรามาดู โอกาสที่ใช้ในระดับพิธีการทบทวนนิดนึงนะคะนักเรียนดูตามได้เลยพิธีการจะต้องมีการ ใช้ในสถานการณ์ที่มีการเปิดประชุม นะคะ เปิดประชุมกล่าวรายงานกล่าวสุนทรพจน์ นะคะอะไรที่เป็นพิธีการทั้งนั้นเลย ต้องเป็นภาษาที่สละสลวยไพเราะสละสลวยจำไว้เลยนะคะ ต่อไประดับที่สองคือระดับทางการ การอภิปรายหรือการประชุมงานวิชาการต่างๆนะคะจดหมายราชการจดหมายธุรกิจหรือแม้กระทั่งจดหมายที่นักเรียน จะสมัครงานเนาะ โอเค ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาที่ใช้ ถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา มีศัพท์เทคนิคศัพท์วิชาการอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปประเภทที่สาม ระดับกึ่งทางการ ใช้ในโอกาสประชุมย่อย การอภิปราย การเสวนา การบรรยายในห้องเรียน ลักษณะภาษาที่ใช้คือยังไงคะ ใช้ภาษาเขียนแต่มีภาษาพูดปนอยู่บ้าง อ่า จำไว้เลยมีคำว่ากึ่ง ก็แสดงว่ามีภาษาพูดอยู่บ้างนั่นเอง ต่อไปประเภทที่สี่ที่ไม่เป็นทางการ เป็นบทความแสดงความคิดเห็นในนิตยสาร รายการโทรทัศน์ รายการบันเทิงต่างๆที่นักเรียนเห็นนะคะ โดยทั่วไปนั่นเอง ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาพูด ภาษาสุภาพ มีการโต้ตอบที่ไม่เกินห้าคน เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ส่วนตัว ไม่ได้ส่วนตัวมากนักนะคะ ต่อไปอันที่ห้าแบบรู้กันเลย ภาษากันเอง ภาษาปากนั่นเอง โอกาสที่ใช้ใช้เมื่อไร สนทนาเรื่องส่วนตัวทักทายระหว่างเพื่อนสนิทในกลุ่ม กลุ่มระหว่างเพื่อนสนิทนั่นเอง ภาษาที่ใช้ก็คือใช้ภาษาพูด อาจจะมีคำคะนอง คำแสลงศัพท์แสลงที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้นักเรียนพอเข้าใจกันแล้วหรือยังเอ่ย อ่า พอจะเข้าใจกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้ทำ งั้นนักเรียนลองไปทำกันเลยค่ะ แบบทดสอบห้าข้อง่ายๆ แล้ววันนี้เราก็จะมีการบ้านด้วย
ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนได้รับความรู้มากมายแล้วใช่ไหมคะ อ่า งั้นเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ที่ได้รับ ไปลุยกันทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันไปคุณครูก็ขอฝากอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านมากรู้มาก อ่านน้อย รู้น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ